สวัสดีครับผมร่ำรวย ชาแนลนะครับ วันนี้ก็ มาอัดคลิปกันวันนี้มาเปลี่ยนนะครับ หน้าจอโทรศัพท์นะครับ vivo นะครับ นี่ Y 91 หรือ 93 ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ เป็น vivo นะครับ เป็นหน้าจอแตก นะครับผม ก็แตก ละเอียดยับเยินนะ ลูกสาวทำก็กดไม่ได้เมื่อวานนี้กดได้แต่วันนี้กดไม่ได้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนจอกัน ก็สั่งมาแล้วอ่ะ <coughs> ก็ได้อะไรเป็น vivo นะครับ Y 91 นะครับ ก็ ยังเดี๋ยวเรามาเทสจอกัน นะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวนะ ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับผม สั่ง Lazada โอเค เดี๋ยววางก่อน เอาจอวางก่อน ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะก่อน อุปกรณ์ก่อน อ่ะ เดี๋ยวนะยังไงนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจิ้มก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจิ้มไอ้ นี่ออกก่อน ครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราแกะก่อนเนาะ หาเข็มไม่เจอเดี๋ยวเอาเข็มนี่ก็ได้ แกะหน้าจอก่อน ว่าจะปิดเครื่องนะเมื่อกี้นี้แต่ว่ามันปิดไม่ได้อะ เดี๋ยวเราซิมออกก่อน แล้วก็จิ้มมาซิมออกอ่ะ แล้วก็ซิมออก ซิมออกก่อนนะครับ ไอตัวนี้ การเปลี่ยนนะครับผม ก็เราก็จะไล่ ก็ ปกติก็ใช้อุปกรณ์ก็ได้ครับแล้วเราก็ หามุมนะครับ มุมตัวไหนที่มัน แตกๆนะเอาตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ไล่นะครับ ไล่ตามสเต็ปไปเลย ไล่ตามขอบนะครับผม ออกแล้วนะครับ ฝาหลัง ปกติมีตัวสแกนนะครับ มันเสียแล้ว ดึงหน้าดึงหลังมันขาดผมเลยดึงทิ้งเลย ตัวนี้ก็จะสภาพเยินหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวติด ของมันนะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ นี่ของหน้าจอเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่ใช่หน้าจอหรือเปล่าเดี๋ยวแกะดูก่อน นี่มันเสียแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกก่อน เดี๋ยวเราลอง test นะครับ test แบบอื่นก็ได้นี่ผมลอง test หน้าจอดู ว่ามันใช้ได้ไหม ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าแผงวงจรอะไรมันก็ จะไม่นั่นเท่าไหร่ แล้วก็เช็ค ดูครับ เช็คดู ก็ตามนี้นะครับโอ้แตก นี่นะครับ ก็เช็คดู เนี่ย เช็คแบบวิธีอื่นก็ได้เนี่ยผมขี้เกียจแกะนะครับผมเลยเช็คตามนี้เลย ลองเช็คดูนะครับ ออกไหม เห็นไหม หน้าจอขึ้นไหมลองดูกันเห็นไหม ถูกปิดเห็นไหม เห็นไหมก็โอเคนะเดี๋ยวนะ ทำให้ดูก่อนทำให้ดูก่อนเดี๋ยวมันขาด เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะทำให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ก็เทสนะครับผมนี่ก็ขึ้นแล้ว ลองสัมผัสดู นี่ก็ถือว่าโอเคได้นะ เดี๋ยวเราก็จะแกะก่อน แล้วก็แกะแบตก่อน นี่กาวติดไว้เฉยๆนะครับ ติดให้มันสบาย <laughs> แบตไม่ค่อยดีแล้วสภาพยับเยินแล้วช่วงนี้ ติดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาติดใส่นี้นะครับแล้วก็แกะแบตออกนะครับตัวนี้ขั้วแบต ตัวนี้ขั้ว แกะออกให้หมดนะครับ แล้วก็แกะออกนะครับ ตัวนี้จะแกะง่ายหน่อยปกติมันจะแกะยากนะครับ ออกมาแล้ว นี่คือแบตนะครับแกะแล้วก็แบตวางไว้ก่อน แกะแบตออกนะครับวางไว้นี่ เข้ามาเดิมกัน นี่ก็เป็นหน้าจอนะครับตัวนี้ เนี่ยหน้าจอ นะ เดี๋ยวเราก็จะเอา แผงหน้าจอออกเดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์งัดสักหน่อยนะครับ งัดขอบหน้าจอออก งัดแป๊บเดียวครับงัดไม่เยอะหน่อยมันเริ่มมีรอยแล้ว มันจะมีอุปกรณ์อยู่นี่นะ แล้วแต่ครับแล้วแต่ใช้ อะไรแล้วก็สะดวกสบายก็งัดออก ตอนนี้มันจะมีรอยของมันอยู่แล้ว อาจจะใช้ผิดอุปกรณ์นะครับแต่ว่าผมถนัดอย่าง บางคนก็ใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็งัดออก มันก็จะมีกาวนะครับกาวที่เรา ทำไว้นั่นแหละ กาวเขาจะติดแผ่นหน้าจอไว้ เนี่ย นี่ออกให้ดู เอาออกง่ายๆนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้หน้าจอ มันก็มีหลายชั้นนะครับก็ดึงออกนี่จะเยินๆหน่อยก็มีกาวมีอะไรมีแผงอะไรของมัน เนี่ย เราก็ต้องดึงออกให้หมดนะครับ ยังไม่หมดนะครับนี่ ปกตินี่ผมทำแบบรีบนะครับทำแบบ เร่งๆหน่อย ไม่มีเวลาเดี๋ยวนี้ก็ ออกก่อน มันก็จะมีของมันอยู่ข้างในนะ ผมขอใช้แบบวิธีลัดของผม นะ เดี๋ยวดูก่อน ครับมันก็จะมีอีกอันหนึ่งนะเนี่ย แผงมัน ปกติมันต้องแกะตัวนี้ออกด้วยนะครับ นี่แกะแบบรวดๆรีบออก เครื่องตัวนี้มันมีปัญหาเรื่องความร้อนครับ ความร้อนมันชาร์จแบตหรือว่า อะไร ทำงานแป๊บเดียวครับมันหมดเห็นไหม มันจะเกิดมันน่าจะ มันมีอะไรช็อตตรงนี้นะครับ ตรงแผงนี้มันชอบร้อน แล้วมันก็ทำให้มันเห็นไหมครับเป็น รอยเลย มันร้อนเกินร้อนจัดนะครับเนี่ย ละลายหมดเลยอะไรก็ละลาย เดี๋ยวเรามาแกะกันอีก แกะเสร็จเราก็มาเซาะเซาะเซาะเอากาวเก่าออกก็ได้ครับ ก็เอากาวเอาอะไรออก เพื่อเราจะได้ติดใหม่นะครับผม กาวตรงขอบมัน ใช้อะไรก็ได้ครับใครถนัดอะไรก็ทำไปเลย แต่ว่าเราก็ระมัดระวังแผงวงจรมันไว้หน่อยนะครับเพราะว่า เนี่ยกาวแถวนี้เซาะออก เพราะเราจะยิงกาวเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวผมหาขยะมาก่อน เรามาแกะออกนะครับขี้กาวขี้อะไรมันดำๆนะ ไม่ค่อยโดนกล้อง เนี่ยพวกนี้มันจะเป็นคราบเก่านะครับ เซาะเซาะเซาะออก เซาะออก จะเป็นของเก่านะครับ ก็ทำความสะอาดออกให้หมด เพราะเวลาเราเอาแผ่นกระจกลงมามันจะได้สนิทนะครับ เดี๋ยวลองผมแกะก่อนแป๊บนึง ครับผม สาเหตุที่เรา ต้องเอาออก ให้ละเอียดเพราะว่าตัวนี้มันเป็นงาน พวกกาวเก่าพวกอะไรเราต้องเอาออกเพราะว่าเวลาเราวางชิ้นงานลงไปนะครับ ของใหม่ลงไปแล้วมัน ถ้าเวลาเรากดเบาๆแบบนี้มันมีพวกขี้กาวเก่านี่มันกดไม่ลงมันจะอาจทำให้จอแตกได้งานเข้าอีกรอบหนึ่งหรือว่า ทำให้มันไม่สนิทนะครับผมปิดไม่สนิท ประกบกันไม่สนิทมันก็จะมีรูมีรอยมันก็จะเกิด ไม่สวยงามนะครับผม ก็ถ้าแบบรีบๆกัน อันนี้กาวเก่าเขาอาจจะใส่เยอะมากผมว่า ใส่พื้นด้วยดู ไล่ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยว มันขูดไม่ออกนะครับปกติก็ใช้เหล็กพลาสติกนะขูด นี่ขูดไม่ออก ต้องใช้ไขควงเล็กนี่แหละ ว่าไอ้พวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่ออก เวลาเราเติมกาวลงไปเรากดลงมา มันไม่สนิทนะครับ มันจะไม่สนิท ซึ่งมันจะ แข็งมากเลย เพราะเหตุที่แข็งเพราะโทรศัพท์เวลามันร้อนนะครับ กาวมันก็ละลายเข้าไปหากัน อันนี้สันนิษฐานนะครับ ผมสันนิษฐานเองกล้องขยับแล้ว ครับเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเรามาลองก่อนเนาะ ลอง กาวลอง หน้าจอดูนะครับ ว่ามันเสมอกันไหม เห็นไหม ไอ้ตัวนี้ผมมันจอเก่ามันจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ก็เลยไอ้นั่น เป็นรูเพราะตัวเก่ามันจะแตกนะครับ ตัวเก่ามันมีปัญหามันก็เลย เป็นรูแบบนี้ สั่งตรงไซส์ไหมเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ หน้าจอก็เสมอกันนะ แต่ว่า กล้อง อ๋อนี่ไงเฮ้ย เลื่อนไม่ตรงอ๋อนี่ไง เห็นไหมมันจะไม่สนิทนะครับ สังเกตดู ถ้าเราไม่ออกไม่หมดเห็นไหม กล้องไม่ซูมเลยนะ ไม่ซูมเลย ไม่เป็นไรครับเนี่ยตรงขอบๆมาเนี่ยจะไม่สนิทเดี๋ยวก็เราก็ได้ไล่รูใหม่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไล่เก็บใหม่ไล่แกะขอบใหม่มันไม่สนิท ขอบมันหนาเกินนะครับ พวกนี้เป็นขอบดำหมดนะครับ เราต้องไล่ใหม่ ครับผมนี่เราก็มีกาวเนาะตัวนี้ผมเจาะไว้แล้ว กาวนะครับกาวเราก็บีบใส่ขอบมันนะครับแล้วแต่เราก็ตามถนัดบีบ มันจะเป็นกาวติดหน้าจอโทรศัพท์ดำๆนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะเนี่ยมันจะ ล้นออกข้างติดพอให้มันอยู่ก่อน ใส่ให้มันอยู่เนี่ย เราก็ไล่แคมนะครับ ไล่ข้างมันเลย นี่ผมใช้หลอดเก่านะครับเพราะผมเปลี่ยนบ่อย
พ่อหัวเราะทำไม
เพราะเปลี่ยนบ่อยนะครับ ครับมาไล่กาวเสร็จเนาะ เราก็มาลงแผ่นนี้กัน มาลงนี้กัน ประกบนะครับแล้วก็ประกบเบาๆนะครับ ประกบเบาๆแล้วก็ เก็บนะครับเก็บรายละเอียดเก็บ ให้มันปิดนะครับ ให้มันปิดสนิทนะครับ เก็บขอบเก็บอะไรให้มันสนิท เก็บมุมนะครับเก็บมุมเก็บอะไรให้มันสนิท เพราะตัวนี้จะเป็นกาวนะครับมันจะแห้งเร็วอยู่ แล้วก็เก็บเบาๆนะครับบางคนอาจจะเอาอะไรทับก็ได้เบาๆนะครับ มันจะแห้งเร็วนะครับ ติดเร็วมากเลยกาวตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรทับไว้ก่อนนะครับ สำคัญตรงขอบมันนะครับ ต้องให้มันสนิท 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ทีนี้เราก็ทำให้มันสนิทก่อนขอบมันนะครับ มันจะ กาวตัวนี้มันก็จะอยู่ได้นานนะครับ เหนียวมากเลยนะ ติดหน้าจอเรานะ นี่ก็กดไว้ก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราก็ไม่อยากเอาอะไรทับมันมากมาย นะครับ เราก็แก้ไขเบื้องต้นประมาณนี้แหละ เพราะว่าถ้าเราทับเดี๋ยวมันจะแตกก่อนนะครับ แตกก่อนที่จะได้ทำงาน ช่วงนี้มันจะไม่นั่นเท่าไหร่ เวลาเราแสดงว่าผมขูดยังไม่หมด เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ นับก่อน ครับผมเมื่อเรากดแล้วเนาะ เราหาอะไรกดก็ได้ มันก็จะสนิท แต่ตัวนี้มันฐานข้างบนมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่นานแล้วแหละ แล้วก็เอา มันก็สนิทละ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ กาวยังไม่แห้งนะครับ ก็ เราอาจจะหาอะไรทับก็ได้เบาๆนะครับ ให้กาวมันแห้งเนาะ แล้วเราก็ใส่ข้างบนก่อน ใส่ตรงนี้มันนะครับ ใส่หน้าจอเนาะ แล้วก็ใส่มันก็มีสลักของมันอยู่ นี่มันก็เข้าล็อกของมันนะ เข้าล็อกของมัน นะครับผม มันจะยาวสักหน่อยเนาะ อาจจะเป็นของก๊อป แล้วก็ใส่แบตนะครับผม ใส่แบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมีสลักของมันใส่ นะครับผม กดลง เดี๋ยวนะ ใส่แบตที่ผมเอาติดเพราะว่าผมกลัวมันหลุดนะครับผม แกะบ่อยนะครับ แกะบ่อยก็กลัวมันหลุด ขออนุญาตติดไว้เหมือนเดิมเหมือนกัน ปกติก็ไม่ติดก็ได้นะครับ เราใส่ไว้แล้วก็ นี่ผมติดไว้นะครับ กัน ส่วนตัว กันไว้นะครับ กันมันหล่น กันนะครับ นี่ก็มาประกบเหมือนเดิมนะครับผม ประกบเหมือนเดิม ถูกไหม